อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ วันนี้ซินัทอยากจะชวนทุกคนมาทำความรู้จักกับการทำงานของสภาเครือข่ายช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม สำนักจุฬาราชมนตรีค่ะ วันนี้ซินัทอยู่กับประธานฝ่ายการทำงานต่างประเทศ ขอให้บังแนะนำตัวให้พวกเรานิดนึงค่ะ
โอเคก็สลามอะลัยกุมวะเราะกาตุฮ์ครับครับก็ผมอนุสรณ์ ศรีอดุลพันธ์นะครับหรือชื่อภาษาอาหรับ มูฮัมหมัดไฟซอนนะครับประธานฝ่ายต่างประเทศนะครับ
ค่ะ
ของสภาเครือข่ายครับ
งั้นขออนุญาตถามเกี่ยวกับฝ่ายต่างประเทศเลย ทำไมถึงต้องมีการทำงานในฝ่ายต่างประเทศด้วยคะ
ตอนที่เราตั้งงานเนี่ยคือแรกเริ่มเนี่ยเราเริ่มจากเรื่องปาเลสไตน์นะอันนี้ปาเลสไตน์ไม่ได้อยู่ในในประเทศไทยใช่ไหม
ค่ะ
ซึ่งมันอยู่ไกลเราไปตั้ง เจ็ดพันเจ็ดร้อย กว่ากิโลถ้าเรานับจากกรุงเทพมหานครเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยทำยังไงผู้คนเนี่ยมันมีจิตสำนึกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยเป็นเรื่องใกล้ตัวไม่ใช่เรื่อง ไกลจากเราอันนี้มันเป็นภารกิจในต่างประเทศเพราะฉะนั้นพอเราเริ่มต้นปุ๊บเนี่ยเราก็กำหนดทันทีว่าสภาเครือข่ายเนี่ย เราไม่ได้ทำงานเฉพาะในประเทศอย่างเดียว เราต้องมีงานด้านต่างประเทศด้วยเพราะว่ามันมาจากอายัตกุรอานที่ว่าวะมาอัรซัลนากะอิลลารอห์มะตัลลิลอาลามีนเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยอายัตนี้มันเป็นตัวขยายความได้อย่างชัดเจนว่าการมาของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยการมาของท่านศาสดามูฮัมหมัดเนี่ยท่านมาจาก คนทั้งโลกนี้ไม่ไม่ใช่คนเฉพาะในประเทศไทยอย่างเดียวรู้คนเพราะฉะนั้นไอ้คำว่าพรมแดนคำว่าเชื้อชาติ ข้อจำกัดอื่นเนี่ยมันไม่มีเพราะฉะนั้นการช่วยเหลือเนี่ยจึงเป็นที่มาของการเริ่มต้นของการทำงานด้านต่างประเทศ อันนี้ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นว่าเราต้องมีฝ่ายต่างประเทศขึ้นมาเพื่อที่จะนำความช่วยเหลือไปช่วยเหลือพี่น้องถึงแม้เขาจะอยู่ไกลจากเราแต่ว่าก็เป็นพี่น้องร่วมโลกกับเราที่มีความเดือดร้อน
เท่าที่ซีนัททราบมาแล้วก็เคยร่วมงานกับทางสภาเองฝ่ายต่างประเทศก็จะมีทั้งการระดมทุนเพื่อบริจาคจะมีจัดสัมมนาใช่ไหมคะสัมมนาวิชาการต่างๆแล้วก็รวมถึงการลงพื้นที่เองด้วยอยากให้บางช่วยเล่านิดนึงค่ะว่ากิจกรรมหรือภารกิจพวกนี้เป็นยังไงแล้วมีอะไรนอกเหนือจากตรงนี้อีกบ้างไหม
ครับ ครับ คือเมื่อกี้ผมต่อเนื่องอีกนิดนึงว่าชื่อของสภาเครือข่าย Council for Humanitarian Networking
ค่ะ
Sheikhul Islam Office นะคำว่า Networking เนี่ยแล้วก็ Humanitarian เนี่ยเอ่อ Humanitarian ก็คืองานด้านมนุษยธรรมทีนี้สภาเนี่ย เราทำงานช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเป็นงานที่ไม่ใช่เป็นงานด้านด้านนี้ด้านเดียวแต่มันมีงานด้าน advocacy เข้ามาเกี่ยวข้องเราไม่อาจแยกกันได้เลยว่างาน advocacy เนี่ยไม่เกี่ยวข้องงาน advocacy อะไรก็คืองานที่ส่งเสริมเรื่องของการขับเคลื่อน
ค่ะ
เพื่อความเป็นธรรมที่เกิดขึ้นในสังคมอันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่ที่ค่อนข้างสำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ทำงานตรงนี้ควบคู่กันอย่างยกตัวอย่างคุณหมออนันตชัยไทยประธานในฐานะที่ท่านเป็นประธานสภาท่านปัจจุบันนะท่านบอกว่านโยบายสำคัญของสภาเครือข่ายเนี่ยเราต้องชูประเด็นเรื่องของโลกมุสลิมและประเด็นที่ไม่ใช่ของโลกมุสลิมด้วยในขณะเดียวกันที่เป็นความเดือดร้อนเพราะฉะนั้นในเรื่องของโลกมุสลิมอะไรที่เป็นความเคลื่อนไหวหรือเป็นสิ่งที่มันเป็นความท้าทายเป็นสิ่งที่เราจะต้องสร้างความเข้าใจ หรือสร้างความถูกต้องให้เกิดขึ้นหรือทำให้สังคมเนี่ยเข้าใจอย่างกระจ่างชัดอย่างกรณีของเรื่องของปาเลสไตน์เนี่ยเราเห็นชัดเจนเลยใช่ไหมครับว่างานปาเลสไตน์มันไม่ใช่งานที่ทำเฉพาะการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมอย่างเดียวเขาเดือดร้อนมาเขาโดนถล่มเขาโดนเข่นฆ่าเขาโดนฆ่าล้างเผ่าพันธุ์แต่ การสร้างการตระหนักรู้ การให้การรับรู้ข้อมูลที่ถูกต้องว่าคนปาเลสไตน์เนี่ยเขามีที่มาอย่างไง ก็เป็นงานที่เป็นภารกิจหนึ่งของสภาเครือข่าย เพราะฉะนั้นงานตรงนี้งานทั้ง advocacy แล้วก็ humanitarian เนี่ยมันเป็นสิ่งสองอย่างที่ต้องควบคู่กันมันแยกออกจากกันไม่ได้
มาคู่กันค่ะ
เราก็จะเห็นว่าสภาเครือข่ายเนี่ยเราก็จะจัดงานสัมมนาวิชาการ นะครับเพื่อให้ข้อมูลกับผู้คนในสังคมในประเทศไทย หรือการไปร่วมกับคนอื่น เพื่อการรับรู้ข้อมูลเหล่านั้นแล้วมาถ่ายทอดให้ผู้คนเข้าใจ ให้ผู้คนได้รับรู้ว่าข้อมูลและข้อเท็จจริงที่ถูกต้องเนี่ยมันเป็นอย่างไร แผนงานของเราในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ยเราก็จะมีโครงการหลักๆ อย่างเช่น การนำความช่วยเหลือไปช่วยเหลือพี่น้องปาเลสไตน์ นะครับอันนี้งานด้านต่างประเทศนะซึ่งเรายังคงช่วยอย่างต่อเนื่องจนกว่าการหยุดฆ่าล้างเผ่าพันธุ์จะยุติ เราก็ยังคงช่วยเหลืออยู่ตลอดนะครับ อันนี้เราก็ยังนำความช่วยเหลือไปในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านการแพทย์ ด้านการศึกษา ด้านอาหาร ด้านสาธารณูปโภคอะไรที่เกี่ยวข้องเนี่ยอันนี้เราก็ยังช่วยเหลือ นอกจากนั้นเนี่ยในส่วนของซีเรียก็เช่นเดียวกัน ซีเรียนี่ สิบสาม ปีเช่นเดียวกันนะที่อยู่ภายใต้ภาวะสงครามกลางเมือง และผู้คนเดือดร้อนไปจำนวนล้าน แล้วก็มีผู้อพยพที่ยังคงอาศัยอยู่ในชายแดนของจอร์แดน ตุรกี หรือว่าในเลบานอน หรือว่าในพื้นที่ที่อยู่ในในย่านตะวันออกกลางในในขณะนั้นเนี่ยเราก็ยังส่งความช่วยเหลือ หรือแม้กระทั่งประเทศอัฟกานิสถานที่เป็นประเทศที่เพิ่งหลุดพ้นจากสงคราม นะครับแต่ว่ายังมีผู้คนที่มีความเดือดร้อนอยู่ เขายังเป็นคนที่พิการแม่ม่ายคนยากคนจนคนที่ได้รับผลภัยพิบัติจากสงคราม หรือแม้กระทั่งผู้ลี้ภัยที่อยู่ในซูดาน หรือผู้ลี้ภัยที่อยู่ในในเยเมน หรือว่าในโซมาเลียหรือในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ที่มีความเดือดร้อนก็ตามหรือแม้กระทั่งภัยพิบัติที่เป็นภัยแล้งนะครับ อันนี้เราก็ยังคงช่วยเหลืออยู่ อันนี้เป็นแผนงานที่สภาเนี่ยเครือข่ายเนี่ยต้องทำซึ่งเป็นงานในส่วนของต่างประเทศ มีผู้คนถามว่าสภาได้งบประมาณมาจากไหน อันนี้ก็จะเล่าเล่าให้ฟังว่าสภาเครือข่ายเนี่ยเป็นองค์กรที่เราได้รับเงินช่วยเหลือเนี่ยจากเงินบริจาค หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราไม่มีงบประมาณที่สนับสนุนจากภาครัฐหรืออะไรทั้งสิ้น เงินที่ช่วยเหลือที่เราไปช่วยตามที่ต่างๆคือเงินบริจาค หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นโครงการที่สำคัญอีกโครงการหนึ่ง ซึ่งในฐานะที่เป็นประธานฝ่ายต่างประเทศเนี่ยผมเพิ่งเดินทางกลับมาจากพม่า ช่วงที่มีแผ่นดินไหวพม่าแน่นอนเป็นจุดศูนย์กลางของแผ่นดินไหวความเสียหายค่อนข้างเยอะเราไปมาเราเห็นมัสยิดเนี่ยมากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า หลังพังถล่มมาแล้วก็เสียหายจำนวนมาก
หนึ่งร้อยสามสิบห้า
พี่น้องพม่ายังต้องการความช่วยเหลือจากเรามีคนลำบากค่อนข้างเยอะมีคนเสียชีวิตเยอะเนี่ยเราตั้งใจว่าจะไปทำมัสยิด สักหลังสองหลังในพม่านะให้พี่น้องเนี่ยสามารถที่จะมีสถานที่แล้วก็มีบาดัตแล้วก็ สิ่งที่เราได้พบเห็นก็คือมีบ้านเรือนของพี่น้องพม่าเนี่ยเสียหายจำนวนมากบางทีมันพังทั้งหมู่บ้านเลยนะซึ่งอันนี้ผมคิดว่าเป็นภารกิจที่ช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยที่เราจะต้องทำตรงนี้นำความช่วยเหลือไปคือพม่าก็ไม่ได้ไกลจากบ้านเราเป็นประเทศเพื่อนบ้านเพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศเพื่อนบ้านแน่นอนเราก็ต้องพึ่งพาอาศัยนะทีนี้เราลองนั่งนึกดูผมอยากจะพูดนิดว่านบีเคยพูดว่าเพื่อนบ้านเนี่ย ถ้าหากว่าถ้าฉันสามารถที่จะให้มรดกกับเพื่อนบ้านได้เนี่ย เขาจะให้มรดกกับเพื่อนบ้าน ทำไมนบีให้ความสำคัญอย่างนี้ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนเนี่ยบ้านเราเองเรามีเพื่อนบ้านคนที่อยู่ข้างๆบ้านเราได้รับความเดือดร้อนเราต้องช่วยเหลือ พม่าเป็นเพื่อนบ้านของประเทศไทยใช่ไหมก็เป็นเพื่อนบ้านเรา เราก็ต้องช่วยเหลือเขาเราไม่ต้องคิดว่าเขาจะมีลัทธิการปกครองยังไงก็จะมีนับถือศาสนายังไงเขาจะเป็นใครก็ตามแต่เขาคือมนุษย์คนหนึ่งที่เดือดร้อนเพราะฉะนั้นอันนี้ภารกิจของสภาเนี่ยเราคิดว่าเราต้องช่วยเหลือเขาเพื่อให้เขาสามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้
งั้นอยากให้บังไฟซอนฝากไว้ละกันค่ะสำหรับคนที่อยากสนับสนุนภารกิจของสภาเครือข่ายช่วยเหลือได้ทางไหนบ้างคะ
ครับสภาเครือข่ายเนี่ยเราก็จะมีช่องทางนะครับตามสื่อต่างๆถ้าพี่น้องได้ติดตามไม่ว่าจะเป็น TikTok เอ่ย Facebook เอ่ยเพจสภาภารกิจหลักของเราเนี่ยก็คือหนึ่งภัยพิบัติฉุกเฉินคำว่าภัยพิบัติฉุกเฉินภัยพิบัติที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติและภัยพิบัติที่เกิดขึ้นจากน้ำมือมนุษย์นะครับพี่น้องสามารถเข้ามาบริจาคตามช่องทางนั้นแล้วก็อีกภารกิจหนึ่งก็คือการช่วยเหลือผู้ลี้ภัยผู้ลี้ภัยที่อยู่ในประเทศไทยที่เดินทางเข้ามาเนี่ยหวังความช่วยเหลือในประเทศไทยผู้ลี้ภัยที่อยู่ในเมืองประเทศไทยนี่ค่อนข้างเยอะอันนี้ก็เป็นภารกิจที่สำคัญที่เราช่วยเหลืออยู่ผู้ลี้ภัยนะครับนอกนั้นเนี่ยเราก็สร้างบ้านให้กับคนที่ลำบากเขาเรียกว่าโครงการสร้างบ้านเพื่อผู้ยากไร้ที่ผ่านมาหยกหยกย่อนย่อนเนี่ยเราก็มีโครงการฟู้ดแบงค์เป็นแนวคิดใหม่นะ New Initiative คือเป็นความคิดที่ขึ้นมาท้าทายกับสังคมก็คือว่าปีปีหนึ่งเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยเรามีกุรบานค่อนข้างเยอะเรากล้าพูดได้เลยว่ากุรบานในประเทศไทยเนี่ยวัวนี่เป็นหมื่นตัวแล้วเนื้อตรงนั้นอยู่ที่ไหนเนื้อวัวตรงนั้นอยู่ที่ไหนเวลาเราเราทำกุรบานเนี่ยเราทำไมเราไม่คิดว่าเราทำอย่างไรที่จะให้เนื้อวัวตรงนี้เนี่ย ที่มันเป็นอาหารที่สำคัญที่พระเจ้าประทานมาให้เราเนี่ยที่เราทำด้วยความเสียสละความรักความผูกพันที่เรามีต่อพระเจ้าเนี่ยพระของเราเนี่ยมันเป็นกิจวัตรสำคัญมันเป็นการดำเนินตามแบบอย่างของท่านศาสดาอิบรอฮีมอะลัยฮิสลามเนี่ยเราทำให้เนื้อตรงนี้มันไปสู่พี่น้องอย่างทั่วถึงเพราะฉะนั้น เราก็เลยคิดโครงการตรงนี้ขึ้นมาเป็นฟู้ดแบงค์คำว่าฟู้ดแบงค์ก็คือ ธนาคารอาหารธนาคารอาหารก็คือว่าถ้าเนื้อตรงนี้พี่น้องทำกุรบานแล้วเหลือมาสะสมกันเราเราก็จะทำอาหารเหล่านี้เนี่ยให้สามารถที่แจกจ่ายไปยังผู้คนได้ตลอดทั้งปี ซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการที่ท้าทายมากผมคิดว่าจำเป็นต้องทำแล้วอีกโครงการหนึ่งที่เราใช้ชื่อว่า Feed the World Feed เนี่ยก็แปลว่าเลี้ยงใช่ไหม World ก็คือเราเลี้ยงคนทั้งโลกไอ้สภาเครือข่ายตัวเล็กๆขนาดนี้จะไปเลี้ยงคนทั้งโลกได้ยังไงเราต้องมีความคิดเหมือนกับที่ผมบอกว่า New Initiative เหมือนกันก็คือว่าทำอย่างไรให้อาหารอิฟตอร์เนี่ยมันถูกแจกจ่ายไปยังผู้คน ทั้งโลกเพราะเนี่ยเราก็เลยทำโครงการนี้ทำดีเลยละปีที่แล้วเนี่ยช่วงรอมฎอนที่ผ่านมานี่เราสามารถแจกจ่ายอาหารไปมากกว่า ยี่สิบสาม ประเทศเลี้ยงอาหารผู้คนที่ถือศีลอดแล้วก็ในขณะเดียวกันอาหารนี้ถูกแจกจ่ายไปยังผู้คนที่ไม่ใช่มุสลิมด้วย เพราะนบีบอกว่าเราให้ทั้งผู้ที่ขอและก็ผู้ที่ไม่ได้ขอ เราให้ทั้งคนที่เป็นมุสลิมแล้วก็ไม่ใช่มุสลิม สมมติเขามายื่นมือขอเนี่ยเราทำไงอ่ะ ใช่ไหมแต่จุดตรงนี้เราเริ่มต้นมาจากช่วงที่ว่าประเทศไทยประสบปัญหาโคโรนาไวรัส สองพันสิบเก้า นะเราแจกอาหารมีคนที่ไม่ใช่มุสลิมมาขอเราก็ต้องให้นั้นเราก็ต้องเลี้ยงอาหารตรงนี้อันนี้อันนี้สิ่งที่ผมอยากจะพูดก่อนที่เป็นคำถามที่นักจะถามว่าเราก็เป็นโครงการที่สำคัญ Feed the World นะครับที่เราต้องการจะช่วยเหลือที่จะให้พี่น้องเนี่ยได้รับอาหารอินชาอัลลอฮ์ผมคิดว่าพี่น้องต้องการจะสนับสนุนโครงการเหล่านี้ที่เราทำอยู่เป็นประจำทั้งปีเนี่ยพี่น้องสามารถสนับสนุนมาและเข้าไปดูเวลามีเพจพี่น้องสนับสนุนว่ามั่นใจได้เลยว่าเงินของพี่น้องเนี่ยถึงมืออย่างแน่นอน นะครับแล้วก็ถูกนำไปใช้จ่ายตามวัตถุประสงค์ที่พี่น้องได้บริจาคมาให้เราครับ
ก็วันนี้เราก็ได้เห็นนะคะว่าสภาเครือข่ายเนี่ยทำงานช่วยเหลือผู้คนที่ได้รับความเดือดร้อนทั้งในประเทศและต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นศาสนาไหนนะคะก็ซินะหวังว่าวันนี้ทุกคนจะได้เข้าใจการทำงานแล้วก็ได้รับรู้ถึงภารกิจต่างๆของสภาเครือข่ายช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมสำนักจุฬาราชมนตรีมากขึ้นนะคะก็ฝากทุกคนช่วยติดตามการทำงานแล้วก็สนับสนุนภารกิจต่างๆของทางสภาเครือข่ายได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านหน้านี้เลยนะคะ